เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมชาว GAMER กันทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม The Baby in Yellow ใน part ที่ สอง กันแล้วนะครับเรียกว่า part แรกครับกระแสตอบรับค่อนข้างแบบว่าดีเกินคาดมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็รับชมคลิปกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคเข้าสู่คืนที่สามกันที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ part นี้ไปทุกคนไปเริ่มลุยกันคืนที่สามครับ มาดูกันว่า คืนนี้น้องเขาจะโชว์ความฝันอะไรให้เราดูกันนะ เปิดมาก็อยู่ที่บ้านอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรผิดปกตินะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูน้องครับว่ายังอยู่ชั้นบนหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด part ที่แล้วประตูมันจะล็อกจากด้านในหรือเปล่าโอเคประตูเปิดแล้วครับ ดูซิโอเคน้องยังหลับอยู่ที่เดิมนะครับในเปลอ่านิทานเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้วครับเป็นเจ้าชายกับเจ้าแก่แทนถ้าเรื่องก่อนจาก part ที่แล้วจะเป็นเจ้าชายกับเจ้ากระต่ายน้อยใช่ปะ แล้วก็มีเฮ้ยมีสิ่งผิดปกติครับก็คือ ตุ๊กตาเจ้ากระต่ายหายไป ตามเนื้อเรื่องในนิทานเลยครับก็คือเจ้ากระต่ายหนีเจ้าชายไปได้แล้วเจ้าตุ๊กตาก็หายไปเลยครับเนี่ยคือแบบเจ้าเหมียวยังเศร้าอยู่นะทุกคนดูดิดูหน้าน้องดิโหโคตรน่าสงสาร โอ้ราชาแมวผู้นี้รับไม่ได้โอ้โหชิบหาย <laughs> ทำน้องตกขอโทษ sorry น้องอ่ามาอยู่ตรงนี้แทนแล้วกันนะโอเคในห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับมีเจ้ากระต่ายน้อยหายไปตามนิทานที่เคยอ่านไปใน part ที่แล้วเลย แล้วก็ <laughs> ผมยังระแวงไอ้ตรงรูปตรงนี้อยู่เลยแม่งเอ้ยยังน่ากลัวโคตรขนลุกเลย อ่าคืนที่สามนะครับดูภารกิจดูซิอ่าพักผ่อนดูทีวีบนโซฟาอีกแล้วแหละ เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่าประตูตรงนี้เป็นรูปเจ้ากระต่ายน้อย เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่า part ก่อนมันมีหรือเปล่าวะ ประตูเปิดได้อ๋อเป็นข้างนอกครับข้างนอกอพาร์ตเมนต์เหมือนจะไม่มีปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ เอ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยน้องร้องไห้น้องตื่นแล้วเลยพี่ยังสำรวจไม่เสร็จเลยครับน้อง เดี๋ยวไปหาน้องกันครับ น้องใจเย็นลูกพี่มาแล้วเกิดอะไรขึ้นมา เอ้าอุ้มไม่ได้ด้วยอะไรอะออกจากห้องแล้วปิดประตู What the fuck หมายความว่าไงวะน้อง อะไรอะ อุ้มน้องไม่ได้ครับแต่ว่าภารกิจมันให้เราออกจากห้องแล้วก็ปิดประตู ไม่เอ้ยอะไรวะ ชิปเรียบร้อยอะไรอะหาอะไรกินบางทีขนมปังชีสดีไหม อ๋อเฮ้ยเออจริงว่ะ part ที่แล้วเราได้เครื่องปิ้งย่างขนมปังมาครับนี่ไง ใช่ปะนี่ไงโหเครื่องย่างขนมปังจริงด้วยโหจังหวะนี้อุ้ยแต่ว่ารู้สึกว่ารูปตรงอันนี้เปลี่ยนไปแล้วครับเป็นรูปเจ้ากระต่ายน้อยแต่ว่าเป็นดวงตาสีแดงแล้วก็มีรูปเหมือนเป็นเด็กที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่หน้าประตูสีเหลือง อาจจะเป็นเหมือนในนิทานก็คือเจ้าชายแบบว่าโกรธแล้วก็ร้องไห้ที่เจ้ากระต่ายมันไม่เล่นด้วยแล้วเจ้ากระต่ายหนีไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นเหมือนกุญแจสามดอก มีสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินครับ แล้วก็ไอ้รูปนี้คืออะไรอ่ะ เป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างครับตัวสีเหลืองแล้วก็ตาสีแดง อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคเรามาทำมันนี้ก่อนดีกว่า <laughs> อยากกินตั้งแต่ part ที่แล้วไม่ได้กินสักทีโอ้โหมาครับ เครื่องทำแซนด์วิชหรือเครื่องทำขนมปังนั่นเองมาโอ้โหแล้วก็หยิบอ่าเขาเรียกว่าเรียกว่ามะเขือเทศที่หั่นไว้นะครับแล้วก็วางลงไปแล้วก็ตามด้วยแผ่นชีสนะครับผมสีเหลืองอร่ามแล้วก็วางประกบไปครับตามด้วยอ่าเอาแฮมมาก่อนแฮมสักสองชิ้นไป เออให้มันจังซี่โอเคครับแล้วก็โอเคหยิบผิดไม่เป็นไรหยิบไปใส่ก่อนแล้วก็หยิบแฮมมาอีกหนึ่งชิ้นครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็หยิบใส่ลงไปแล้วก็เอาเห็ดมาสักหนึ่งชิ้นไปแล้วก็หัวหอมครับเออประมาณนี้อันนี้หยิบได้ปะหยิบได้ครับไข่ ต่อไข่ชั้นบนสุดน่าจะ work เออเรียบร้อยแล้วก็เอาขนมปังมาปิดชั้นบนสุดครับเรียบร้อยแล้วก็ปิ้งเลยมาในที่สุดผมก็จะได้กินสักทีหืมโอ้โหเจ้าเฮ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย ชิบหายแล้ว อ๋อโฆษณาด้วย <laughs> โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้โฆษณาก็ขึ้นแล้วก็โอ้โหกูยังไม่ได้กินแซนด์วิชเลย ชิบหายแล้วเราหลุดมาอยู่โลกไหนแล้ววะเนี่ยโอ้โห ขนมปังกูอะโอ้โหแม่ <laughs> เหลือแต่แบบว่าเท่าทุลีเหลือแต่แบบว่าเศษซากไม่ใช่ดีเศษซากก็ไม่เหลือเลย เหลือแต่ร่องรอยครับอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหกูยังไม่ได้กินแซนด์วิชแถมยังมาอยู่ในโลกอะไรก็ไม่รู้ครับ อือหือ ดนตรีโคตรวังเวงพ่อน้องสิเจ้า monster อะไรอะใคร monster โลกพี่ไม่ใช่ monster พี่ก็คนเว้ย โอ้โหการที่เราจะกินอะไรสักอย่างนี่มันยากขนาดนี้เลยเลย พี่ผิดอะไรวะน้องพี่แค่จะหาอะไรกินรับประทานสักหน่อย โอ้โห อะไรอะแล้วไปไหนต่อตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นมันกลายเป็นทางแบบนี้แล้วกูใครจะไปก็ไปอะกูไม่ไปแล้วกูปิดแล้ว <laughs> ไม่ไปเว้ย เฮ้ยดูขึ้นไปดูน้องชั้นบนก่อนครับน้องยังอยู่ไหม อะไรวะเนี่ยหรือว่านี่คือความฝันที่น้องแบบว่า อยากจะให้เราดูอย่างนั้นแหละแล้วห้องยังล็อกอีกแล้วโอ้โหขยันล็อกซะด้วย อือหือ รูปตรงนี้ ไม่มีใช่ไหม <laughs> คนระแวงเลยไอ้รูปใบหน้าเนี่ย เหมือนจะมีแค่ทางนี้ทางเดียวที่เราไปครับก็คือเจ้าตู้เย็น โอ้โห ใครมันจะกล้าไปว่าถ้าคนปกติมันไม่ไปหรอกเว้ยแต่เรามัน ไปแล้วก็ไปก็ได้วะโอ้โหมีขวดนมของน้อง ตู้เย็นรุ่นอะไรวะเนี่ยแม่งทางอย่างยาวเลยกลับไปเออยังอยู่ โอเคโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่งเอ้ยมันเล่นกูแล้ว <laughs> โอ้แล้วทางตันซะด้วยชิบหายแล้วทุกคน เราหลุดเข้ามาโลกของตู้เย็นเลยครับ ทาง โอ้โหบอกว่าเข้าวงกตด้วยแหละ อืมรู้สึกว่าเย็นเยือกๆสุดๆดูสิทุกคน อันนี้ในตู้เย็นนะเนี่ย มันโอ้เดี๋ยวนะมีขวดแบบว่าขวดเหล้าขวดไวน์หรือขวดอะไรไม่รู้ครับ วางกระจัดกระจายอยู่ตรงพื้นโอ้โหยังไงชั้นวางของในตู้เย็นชัดๆไม่มีอะไรเอ้ยมีประตู ประตูบานนี้ถ้าเปิดออกไปมันมีเสียงด้วยค่ะมันจะเปิดวะ เอาละคนหนึ่งสองสามไปชึบอืมเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า กลับมาอพาร์ตเมนต์ครับ แต่ว่าอันนี้ห้องอะไรอะห้องเก้าห้องเก้างั้นเหรออ่าถ้าผมจะไม่ผิดห้องเรามันห้องอะไรนะเลขสิบไป ห้องนี้ไป โอ้โหใช่เลยชัดเลยสวัสดีน้องมาหยุดรอพี่อยู่นะก่อน <laughs> นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวนะลิฟต์ลิฟต์ใช้งานได้แล้วเหรอแต่ว่ามีรูปเจ้ากระต่ายครับเปิดได้ปะ ยังเปิดลิฟต์ไม่ได้เราทะลุมาจากข้างหน้าห้องเลขเก้าห้องฝั่งตรงข้ามของห้องเราครับ โอเคน้องมาพี่เอาขวดนมที่น้องอยากกินมาแล้ว ใจร่มๆแล้วก็อย่าดื้ออย่าซนเออโอเคกินไปหืมกินทุกครั้งอื้อแตกทุกครั้งมาเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ดูแม่งรอยยิ้มน้องพาน้องไปที่โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมโอเคน้องอยู่นี่อยู่นิ่งๆอย่าดื้อเด้อเข้าใจบ่ อย่าดื้อสนนะครับพี่ขอร้องอย่าหาอีกนะโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นนะแม่งตาน้องเปลี่ยนสี ไม่ไงเอาไงดีวะเนี่ยทุกคนมาพี่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องเดี๋ยวนี้แหละ ชิบน้องอยู่นี่โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะจับสเกกเหรอโอ้โห หุ้ยชิบหายแล้วเอ้ากล่องอันนั้นเปิด แล้วก็สวัสดีน้องแม่งหน้าอย่างหลอนเลย เฮ้ยโอ้โหแม่งลอยได้ด้วยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอือนี่อยากเล่นกับพี่อย่างนี้เลยแหละ ดูปากก็ของสัตว์อย่างวันนี้เฮ้ยจะเหิมวาร์ปได้ซะด้วยโอ้โหพลังแบบว่าแข็งแกร่งจัดๆมานี่น้องอย่าดื้ออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแม่งขยันวาร์ปซะด้วยไงมันขยันวาร์ปซะด้วยเราต้องทำอะไรวะเนี่ยทุบกระจกฉุกเฉินชั้นบนสุดโอเคจัดไป ไหนไอ้น้อง อยู่นิ่งๆโอ้โหดูมันปาไม่หยุดเลยเว้ย ห้องยังล็อกอยู่หมายความว่าไงห้องนี้ก็ยังล็อกเปิดไม่ได้ เอ่อห้องนี้โอเคห้องนี้เปิดได้ ตกใจหมดไอ้ <laughs> ไอ้น้องเวรเอ้ยโอ้โห เอ่อนี่ไงใช่ปะทุบกระจกนิรภัยครับทุบแล้วก็เป็น ที่ดูดนมของน้องมันเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วจังหวะนี้ แล้วก็เอาให้น้องใช่ไหมมาหนูนี่หนุ่มเรียบร้อย เออกระเด็นไปเลย เรียบร้อยแค่นี้เออ โอ้โห น้อง ตื่นไหมลูกเหมือนจะหลับไปแล้วครับ เรียบร้อยพาน้องไปนอน โอ้ยถ้าเป็นกูเนี่ยคือแบบถ้าน้องสลบแล้วกูออกมาแล้ววิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วกูไปลงไม่เลี้ยงแล้วไม่อยากได้งงไม่ได้เงินแล้วเว้ยโอ้โหมา ก็ได้วะ โอ้โหตื่นแล้วด้วยน้องแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะพาเข้านี่นอนเรียบร้อยครับพามาที่ไหนแล้ววะเนี่ย อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีตุ๊กตาเจ้า แมวกับเจ้ากระต่ายแล้วก็มีนิทานนิทานอะไรอะ น้องเดี๋ยวพี่ขออ่านก่อนอะไรเจอเจ้าชายกับอะไรสักอย่างโอ้ แม่งเอ้ยลอยแบบนี้เลยแหละ น้องลูก กล่อมน้องโอ้โหใครมันจะมีกระจิกกระใจกล่อมวะเนี่ย อือดูเฮ้ยอะไรอะ โอ้แม่งบล็อกทางซะด้วยโอเคน้องอยู่นิ่งๆอย่าดื้ออย่าซนเข้าใจไหมอือแม่งปิด <laughs> นี่มันคือการบังคับขู่เข่งกันนี่หว่า แม่งปิดห้องล็อกกูด้วยโอ้โหเราจะเชื่อ อะไรอะวางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียงก็คือ โอ้โหมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วไง เจ้ากระต่ายก็คือหนีไปแล้วแต่ว่าเจ้าเหมียวเนี่ยมันหายไปไหนอะ น้องลูกโอ้เจ้าเหมียวไปไหนเนี่ยโอ้โหเอ้ย มาชอบเจ้าแก่นักใช่ไหมได้เลย เอาไปน้อง เรียบร้อยครับตามหาหนังสือนิทานแล้วนั่งลง มึงยังจะให้กูเล่านิทานให้ฟังอีกเลยไหนก็นั่นไหนแล้วอยากฟังเรื่องนี้ใช่ไหมลูกได้พี่จะได้เจ้าชายกับเจ้าแก่นะ มาครับเจ้าชายกับเจ้าแกะ ชิป เปิดมาก็ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน มีเสียงด้วย <coughs> มามันเหน็บหนาวไปทั้งปราสาทแสงจันทร์สาดส่องไปทั่วสายลมพัดผ่านไม่นะผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออกเจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขาแต่นอนหลับไม่ลงเขาจึงเรียกหาแม่ของเขาช่วยออกไปตามหาแกะของข้าทีท่านแม่โอเคไปครับหน้าไปต่อไปโอ้โห ไฟดับซะด้วยข้ากระหายเจ้าชายกล่าวเจ้าแกะจึงไปนำเครื่องดื่มมาให้ ข้าสกปรกเจ้าชายกล่าวเจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาข้าเหนื่อยเจ้าชายกล่าวขอข้านับเจ้าทีอ๋อก็คือเจ้าชายนอนไม่หลับก็คือต้องนับเจ้าแกะเพื่อให้ตัวเองนอนหลับอะไรงี้ปะ หนึ่งสองสามโอเคครับ ไปโอ้โหมีเสียงด้วยอะไรแล้ววะเนี่ยน้องโอ้โหเจ้าชายก็กลายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยมีอีกเรื่องเจ้าชายกล่าวก่อนที่ข้าจะไปนอนเขาเปิดดวงตาสีแดงและหันไปทางเจ้าแกะมาร่วมฝันไปด้วยกันกับข้าสิมาอยู่ในหัวของข้าไปตลอดกาลเจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟังจิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว โอ้โหนี่มันคือแกนบังคับขู่เข็ญกันชัดๆไปครับหน้าต่อไป อือหืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวเอ้าตุ๊กตากลับมาเอ้าน้องมีพลังมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรครับเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วมันเหมือนในนิทานจริงด้วยโอ้โหแม่งเปิดต่างประตูมิติดนตรีแบบว่า หน้าขนลุกจะจัดเรียบร้อยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ
Good night.
Good night อะโอ้โห หลุดมาอีกโลกแล้วครับ ผมว่าแล้วผมสงสัยตั้งแต่ part ก่อนแล้วเว้ยว่าเจ้าชายแม่งหน้าเหมือนน้องเลย <laughs> เอาอีกตอนนี้เอาอีกอะไรอะโอ้โหว่ามาอยู่หน้า อพาร์ตเมนต์อีกแล้วครับแต่ว่าเหมือนเราจะขึ้นลิฟต์มา ผมว่าแล้วว่าน้องหน้าเหมือนเจ้าชายในนิทานเลยเว้ย และแบบเนื้อเรื่องมันเหมือนในนิทานที่เราเล่าเป๊ะเลยครับ <laughs> โอ้โหสงสารเจ้าเหมียวว่ะ กับเจ้ากระต่ายครับโอ้โหก็มาไปแต่ว่า รู้สึกว่าแม่งเอ้ยสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับ หวัดดีน้องยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้โหเขาของหมายว่ากระจัดกระจายไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไร ห้ามขึ้นไปชั้นบนโอเคในเมื่อเขาห้ามเรามาเราก็ <laughs> ไม่ไปเฮ้ยแต่ว่า เอ้า ไม่มีรูปวาดแล้วครับตรงหน้าประตูตู้เย็น กูกินแซนด์วิชได้ไหม มาขอหน่อย <laughs> แต่ว่าเครื่องย่างแซนด์วิชมันระเบิดไปแล้วด้วยโอ้โหเอ้ยนี่ไงซื้อของราคาสูงก็อย่างนี้แหละมาหยิบขวดนม ห้ามขึ้นไปชั้นบนใช่ไหม ใครสนก็ล่ามาน้องพี่เอานมมาให้กินไหนดูสิห้องล็อกโอ้โหเสียงกระซิบแบบว่าดังมากครับห้องของน้องเปิดประตูมาเข้ามาอื้อเรียบร้อยยังนั่งอยู่บัลลังก์อยู่เลย โอ้โหมีพลังอะไรก็ไม่รู้อะไรอะตามกระต่ายสีขาวไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีไอ้นี่ด้วยครับมีรูปเจ้ากระต่ายน้อย โอ้ยหรือว่าเจ้ากระต่ายจะพาเราหนีออกจากที่นี่เดี๋ยวนะทุกคนได้เห็นปะ เห็นว่าผมเมื่อกี้ <laughs> แมงลูกอันนั้นขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไว้เมื่อกี้หายไปแล้ว โอ้โหหลอนจัดเลยไอ้รูปนี้ โอ้โหกูไปละมาเจ้ากระต่ายน้อยช่วยข้าด้วยพาข้าออกไปจากที่นี่ดีกูไม่ไหวแล้วกูไม่เลี้ยงลงเลี้ยงเด็กแล้วกูอยากออกจากที่นี่กูไม่เอาเงินแล้วครับพี่น้องชาวไทยไป cutscene ครับ อะไรอะเราอยู่ชั้นไหนวะเนี่ยชั้นสิบเก้าเลยเลย ยี่สิบสามยี่สิบสี่เดี๋ยวนะมันมีกี่ชั้นเนี่ยอพาร์ตเมนต์ชั้นที่ยี่สิบสี่โอเคชั้นเราครับเนี่ยไงเจ้ากระต่ายน้อยเออหยิบมันได้ไหมลูกไม่หยิบไม่ได้ด้วยโอเคกูไปละเจอกันครับ ลาก่อนครับโอ้โหเรียบร้อยครับอะไรเนี่ยพิกแมนคลุ้มคลั่งเรียบไปยังทางออกเจ้ากระต่ายน้อยกระโดด โอ้โห นี่คือแบบเหมือนเราเล่นในนิทานเป๊ะเลยครับ ก็คือเราต้องหนีเจ้าชายใช่ปะ เหมือนตอนนี้เรารับบทเป็นเจ้ากระต่ายน้อยเลยอะเราต้องหนีไปยังทางออกครับ อือ เจ้าชายกับเจ้ากระต่ายน้อยนี่เป๊ะเลยเหมือนในนิทานเป๊ะเลย <laughs> ไม่ไปเลยเป๊ะขนาดนี้มาก่อนโอเคไปทุกคนลุยกันต่อเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเวลา